ผมไม่ได้เลือกอิสลาม แต่พระเจ้าเลือกผม ผมชื่อพอล ลีดดิ้ง เป็นตำรวจอังกฤษเข้ารับอิสลามเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมทำงานเป็นตำรวจในลอนดอนมา สิบหก ปี ก่อนรับอิสลามได้ศึกษากุรอาน และก็รู้ว่าอิสลามเป็นศาสนาที่สงบสุขสันติ มีเหตุการณ์หนึ่งก่อนที่ผมจะตัดสินใจเข้ารับอิสลาม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลางดึกของวันหนึ่ง ผมรู้สึกหายใจไม่ออก ผมพยายามดิ้นรนหายใจอยู่พักใหญ่ ทันใดนั้นในหัวผมก็บอกให้เปิดกุรอาน ผมก็หันไปคว้าแท็บเล็ตมาเปิด เสียงกุรอานดังขึ้น บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ผมหายใจออกได้ทันที และวันรุ่งขึ้น ผมก็ไปมัสยิดเพื่อรับอิสลาม ผมทำงานกับชุมชนมุสลิมในท้องถิ่นที่เอ็ดแวร์โรด พระเจ้ากำหนดให้ผมมาอยู่ที่แห่งนี้ ที่นี่เป็นเหมือนครอบครัวใหญ่ของผม เป็นทั้งเพื่อน พี่ชาย ลูกชายของคนในชุมชน ขอขอบคุณขุนคงคำ สำนักข่าวไว้ชัยแนน